อ่าฮัลโหล ครับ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 ผม อ๋อ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวคชารอนี่แป๊บนึงนะ
ไปไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปไปคุยกับครูก้องแป๊บนึงครูก้องโทรมา รออยู่นี่แป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคุยกับครูก้องก่อน
ครับ
ฮัลโหลครับครูก้องว่าไงฮะอ๋อไม่กินครับส้มตำไม่กินครับผม
ไปนานจังวะ คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ว่าคนที่ขอให้รอ กับคนที่รอ มันรู้สึกต่างกันขนาดไหน ช่วงชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป แต่ละครั้งก็คอยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เหลือใคร ดังฟ้า เธอแค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ ทำไม รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้จะมีไหมสักใจที่ได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที อยากจะพบสักคนที่เข้าใจ ไม่ต้องพร้อมต้องดีมากมาย อาจจะเถียงกันอาจทะเลาะกันเขายังไม่ไปไหน อยากจะพบสักใจที่เข้ากัน อยู่กับฉันรักกันเรื่อยไป อยากแค่ว่ามาฝากแค่น้ำตารักกันในหัวใจ ดังฟ้า ที่แค่เพียงต้องการแลกกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที โอ้ จะมีไหมสักคน ชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้ จะมีไหมสักใจที่ได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที ไม่รู้จะเจอเมื่อไร ก็เฝ้าแต่เธอก็ได้แต่ทำจาก จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้ จะมีไหมสักใจที่ได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที